อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ เราพบกันอีกแล้วนะคะในรายวิชา วิทยาศาสตร์ค่ะ แล้วก็ในวันนี้นะคะ คุณครูจะมาทดลองเรื่องหลอดดำน้ำได้ เอ๊ะหลอดจะดำน้ำได้ยังไงเอ่ย เรามีวิธีนะคะ เราไปดูกันเลยว่าการเตรียมอุปกรณ์นั้นมีอะไรบ้าง แล้วมันจะหลอดจะดำน้ำได้อย่างไรเอ่ย ไปดูกันเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูนะคะว่าการเตรียมอุปกรณ์ในการทดลองมีอะไรบ้าง อันแรกเลยนะคะ ขวดน้ำแล้วก็มีน้ำเต็มขวดด้วยนะคะ แล้วก็อันที่สองหลอดค่ะ อันที่สามกรรไกร แล้วก็อันที่สี่นะคะ ก็คือที่หนีบค่ะ ที่หนีบ แล้วก็อันที่ห้าก็คือดินน้ำมันค่ะ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนในการทดลองกันนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็คือเราเอากรรไกรแล้วก็เอาหลอดนี้นะคะ มาตัดกันเลยค่ะ ตัดเลยนะคะ เมื่อเราตัดได้แล้วเราก็พับครึ่งเลยค่ะ พับแล้วก็เอาที่หนีบนี้นะคะ ที่หนีบของเราใส่ไว้เลย พอเราใส่เสร็จแล้ว เราก็เอาดินน้ำมันเนี่ยปั้นเป็นรูปวงกลมแล้วก็ใส่ไว้นะคะ ทีนี้ก็จะได้แบบนี้ค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วเราก็ไปจุ่มในน้ำได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเราก็เอาหลอดใส่ไว้ในขวดเลยนะคะ เราก็ปิดฝาให้เรียบร้อย ปิดฝามิดเลยนะคะ ทีนี้เราก็บีบเลยค่ะ บีบขวดเพื่อให้หลอดของเราเนี่ยดำน้ำค่ะ 1 2 3นักเรียนเห็นไหมคะว่าหลอดของคุณครูลงไปอยู่ใต้ของขวดแล้ว เมื่อคุณครูปล่อยนะคะ ปล่อยมือ ก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบนนะคะ เป็นเพราะอะไรเอ่ย นักเรียนก็สามารถไปดูนะคะว่าเพราะอะไรกันนะที่หลอดของคุณครูถึงไปอยู่ข้างใต้ของขวดได้เมื่อเราบีบนะคะ เมื่อเราปล่อยแล้วทำไมถึงไปอยู่ข้างบนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ทำไมหลอดถึงจมและลอยได้จากการบีบที่ขวดน้ำ ก็เพราะว่าในหลอดมีอากาศอยู่ พอเพื่อนๆบีบขวดปุ๊บ ความดันของอากาศในขวดก็จะเพิ่มขึ้นปั๊บ แล้วก็จะดันน้ำให้เข้าไปในหลอด หลอดก็จะมีน้ำหนักมากขึ้นค่ะ ก็เลยจมลงไปด้านล่าง พอหยุดบีบขวด ความดันของอากาศในขวดก็จะลดลง อากาศก็จะเข้าไปแทนที่น้ำที่อยู่ในหลอด หลอดเบาลงก็เลยลอยขึ้นได้ ซึ่งหลักการนี้เป็นหลักการเดียวกับเรือ ดำน้ำและนักดำน้ำค่ะ
มาดูภาพใกล้ๆกันนะคะ เมื่อครูบีบ ก็จะไปอยู่ข้างล่าง ก็จะขึ้นมาอย่างข้างบนเลยค่ะ สามารถทำการทดลองนี้ได้ที่บ้านนะคะ แล้วอย่าลืมที่จะชวนผู้ปกครองด้วยอยู่ข้างๆ เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย